หูเช้าแล้วเหรอเนี่ย ว่าแต่หิวข้าวจังเลย งั้นวันนี้น้องอีจะมาสอนทำอาหารกัน ก่อนอื่น ขออาบน้ำก่อนนะ ส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดอาบน้ำ แบบ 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 ชุดเป็นชุดแช่ออนเซ็นแล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะใส่ชุดไหนดี ชุดสบายๆในบ้าน ชุดนี้ ฟรับ โอเค ไปอาบน้ำกันเลย วันนี้จะไม่ใช้ใช้สบู่ที่มีฟองเยอะ เสร็จแล้ว บ้วนปาก ทุย แล้วก็ใส่น้ำอีกรอบ แปรง ถุย เสร็จแล้ว เปลี่ยนชุด สวย คาราเมล อยากกินน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเอามาให้ เอาถาดแบบนี้ไม่ได้ไหมอะ แบบนี้เหรอ ไม่ได้อะ งั้นก็ เอาน้ำจากในนี้แล้วกัน อ้ำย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 ำ ส่วนมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ถามว่าชุดว่ายน้ำตัวนี้หายังไง ก็คือ เดี๋ยวจะสอนหาก่อนนะคะ ให้เรามาที่ไปรษณีย์นะคะ มาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไป อีก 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 สมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ก็เอาหมวกออกนะคะ แล้วก็ได้แล้วชุดว่ายน้ำ โอเค เอาชุดนี้ด้วยน่ารักดี ว่าง โอเค งั้นเดี๋ยวมาเริ่มสอนทำอาหารกันเลย ก่อนอื่นนะเราต้องมี ตอนนี้มันอัปเดตนะคะ มันจะมีของเพิ่มนะทุกคน อยากบอกคนฟรีนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช้ของใหม่ซะหน่อย เราต้องมีบลูเบอร์รี่กับชูการ์ ดูซิจะได้อะไร แต่เอาจานออกมาก่อน ต้องเป็นจาน เดี๋ยวดูนะ บอกเลยของชิ้นนี้หายากมากเลยบลูเบอร์รี่หายากมาก หนึ่ง สอง สาม ตาดา โห สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แถมยังน่ากินด้วย กิน ว้าว อร่อยจังเลย เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกันเลย ครับ กินน้ำด้วย ความจริงแล้วก็ปลูกต้นเบอร์รี่ตรงนี้ก็ได้นะ ต้องมีมันฝรั่งกับชีส ว้าว ว้าว ได้เค้กเหรอเนี่ย มาชิมกันเลย รสชาติแบบพรสวรรค์ ไปดูเมนูต่อไปกัน ทุกคนต้องมีแป้งฮอทดอกกับไส้กรอก แป้งฮอทดอกนะคะ หาได้จากร้านค้านะคะ ร้านค้าเรโทรกา ใส่ ใส่จาน ได้ของโปรดนะอี ต้องอร่อยมากแน่ๆเลย ว้าว อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกัน ใช้ของที่มันอัปเดตบ้างนะคะ โห ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย รสชาติก็อร่อย ต่อไปเป็นสองเมนูของมะเขือเทศ มะเขือเทศกับพิซซ่า อร่อย เมนูต่อไปคงต้องใช้จาน สปาเกตตี้ อร่อยมาก ไปล้างจาน อุ๊ย เปิดน้ำทิ้งไว้ด้วย ล้าง เสร็จ ใส่ จบ หมด นี่แหละมารีวิวชุดใหม่ นี่น่ารัก นะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย